จัดสวนแบบง่ายๆ โดยใช้ไม้มงคล 8 อย่างค่ะ รวยไม่เลิก กวักมรกต กวักใบโพธิ์ พิโลทอง ใบเงิน กวักเงินเดหลี ไผ่กวนอิม มังกรคาบแก้ว นี่ค่ะ นี่คือบริเวณหรือว่าจุดที่เราจะทำการปรับปรุงพัฒนากันต่อไปนะคะ เพราะว่าโซนนี้เป็นโซนที่ถูกปล่อยปละละเลยมานานนะคะ แล้วก็ได้เก็บหญ้ากันไปส่วนหนึ่งแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะ หาต้นไม้ที่อยู่ในบ้านเรานี่แหละค่ะ มาเนรมิตสวนหย่อมบ้านเราให้สวยสดงดงามตามสไตล์ของเราค่ะ ค่ะนี่ค่ะก่อนที่เราจะทำสวนหย่อมนะคะ เราก็ต้องมีแพลนไว้ในใจก่อนนะคะ ว่าจุดไหนเราจะทำอะไร แล้วเราจะเอาต้นไม้มาวางไว้ตรงไหนนะคะ นี่ก็เป็นสถาปนิกค่ะ ก็นึกอะไรก็ทำเข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ บริเวณนี้ค่ะเป็นร่องน้ำนะคะ ซึ่ง ก็จะมีดินไหลลงไปนะคะทำให้น้ำไหลไม่สะดวกนั่นเองนะคะ เราก็จะมาทำการ ตักดินขึ้นค่ะ ตักดินขึ้นมาใส่แปลงนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็หาวัสดุที่มีตามบ้านของเรานี่นะคะ นั่นก็คือตัวหนอนค่ะ แล้วก็นำมาเรียงแบบนี้ให้เป็นทางเดินของน้ำนะคะ และนี่นะคะ จากที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ทำการปรับหน้าดินนะคะ ให้มันเรียบนะคะ เพื่อที่จะวาง ทางเดินนะคะ ด้วยตัวหนอนแล้วก็อิฐเก่าๆของเรานี่แหละนะคะ ให้มันเรียบขึ้นนะคะ ก็เกลี่ยดินโดยใช้เสียมนะคะ ปรับเข้าไปนะคะ ทุบเข้าไปค่ะ ให้มันได้ระดับเดียวกันนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะถึงการปลูกดอกไม้แต่ละจุดแต่ละที่กันแล้วนะคะ ก็ขุดให้เป็นร่องนะคะ แล้วก็นำดินปุ๋ยนะคะ รองพื้นลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะนำต้นไม้ที่เราต้องการจะขยายนะคะ ในที่นี้ใช้กวักเงินเดหลีค่ะ แยกต้นออกมาทีละต้นทีละต้นนะคะ อาจจะติดกัน 2-3 ต้นบ้างก็ได้นะคะ ถ้ารากยาวก็หักทิ้งไปนะคะ แล้วก็นำมาปลูกในดินปุ๋ยแบบนี้ละค่ะ กดดินให้แน่นค่ะ ส่วนบริเวณนี้นะคะก็เป็นต้นใบเงินนะคะเนี่ย แล้วก็ใช้เฟิร์นนะคะ มารายรอบต้นใบเงินนะคะ ให้เป็นพวงอยู่แถวนี้นะคะ ส่วนโซนนี้ก็ลงไปแล้วนะคะก็คือ กวักเงินนะคะเดหลีนะคะแล้วก็ เขียวมรกตหรือกวักมรกตนะคะกับ รวยไม่เลิกค่ะ ค่ะพอเราลงต้นไม้จนทั่วแล้วนะคะจนเป็นที่พอใจแล้วนะคะก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะที่เราจะ นำเอาใบฉำฉาหรือจามจุรีนะคะมาโรยข้างหน้าค่ะเพื่อไม่ให้ดินแห้งนั่นเองนะคะ นี่ค่ะนี่ก็เป็นหน้าตาที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะดูต้นไม้หลากหลาย อย่างเหลือเกินนะคะเดี๋ยวเราจะมานับกันนะคะว่าไม้มงคล8อย่างอยู่ที่ไหนกันบ้างนะคะ ค่ะหลังจากเวลาผ่านไปสักประมาณ1เดือนนะคะเราจะมาอัปเดตนะคะคุณน้องสวนหย่อมกันนะคะว่าผลิดอกออกผลเบ่งบานกันอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะบางจุดก็อาจจะมีเหี่ยวเฉากันไปบ้างนะคะ ต่อไปเราจะมาสำรวจว่าไม้มงคล8อย่างเธออยู่ที่ไหนบ้างนะคะไปดูกันค่ะ นี่ค่ะต้นแรกเลยนะคะ กวักมรกตค่ะหรือเขียวมรกตค่ะ ก็เขียวสดมันวาวกันแล้วนะคะ ต้นที่2นะคะนั่นก็คือใบเงินค่ะ ค่ะส่วนต้นนี้นะคะก็เป็นต้นที่อยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะเราก็คงไว้ค่ะ ต้นที่3นั่นก็คือต้นพิโรทองค่ะ พิโรทองนี่นะคะเขาสีสว่างไสวนะคะแล้วก็เขาเป็นไม้เลื้อยนะคะก็เนี่ยเอามาไว้ใกล้ๆกับต้นเสาต้นนี้นะคะเพื่อให้เขาเลื้อยขึ้นไปนั่นเองค่ะ ต้นที่4นะคะนั่นก็คือกวักใบโพธิ์ค่ะเขาจะมีรูปร่างใบนะคะเหมือนกับใบโพเลยค่ะสวยสดงดงามคล้ายๆกับรูปหัวใจนะคะ และต่อมาก็คือกวักเงินเดหลีนะคะ จะออกดอกสีขาวนะคะถ้าใส่ปุ๋ยเขาก็จะต้นใหญ่นะคะแล้วก็ดอกก็ใหญ่ด้วยนะคะ ค่ะต้นนี้เป็นต้นไม้ดั้งเดิมนะคะนั่นก็คือหมากผู้ค่ะก็ยังคงไว้อยู่นะคะเพราะว่า สวยดีเหมือนกันนะคะ ค่ะต่อไปต้นที่6นะคะนั่นก็คือมังกรคาบแก้วค่ะ เขาก็เป็นไม้พุ่มใหญ่นะคะเป็นไม้เลื้อยเหมือนกันค่ะก็จะให้เป็นพุ่มขึ้นไปตาม ไม้ที่วางไว้นี่นะคะเพื่อที่จะให้บังตรงบริเวณนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นไม้ดั้งเดิมนะคะเป็นกระดังงาค่ะหอมมากเลยค่ะก็ใช้ไปวัดนะคะ ค่ะตรงนี้อีกอันนึงนะคะก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะเป็นไม้มงคลเหมือนกันนะคะนั่นก็คือต้นขนุนนะคะอุดหนุนค้ำจุนนะคะ ตอนนี้ก็คือพยายามตัดเขาไม่ให้โตนะคะ ค่ะตอนนี้มีทางเดินนะเดินมาทางนี้ก็แล้วกันค่ะ แล้วก็ต้นที่7นะคะนั่นก็คือไผ่กวนอิมค่ะไผ่กวนอิมนะคะ ต้นนี้เป็นไผ่กวนอิมด่างนะคะสีจะออกลายๆนิดนึงค่ะ นี่นะคะใบเขาจะลายค่ะสามารถนำไปปลูกในน้ำก็ได้นะคะหรือใช้ก้อนหิน วางเรียงๆนะคะ และต้นที่8นะคะนั่นก็หมายถึง รวยไม่เลิกค่ะโอ้โหปลูกกันเข้าไปนะคะเบ่งบานปริบานเต็มนี่รับรองนะคะรวยรวยแล้วก็รวยค่ะ และนอกนั้นก็ยังจะมีเทียนหยดสีม่วงนะคะก็ไม่ใช่ไม้มงคลอะไรหรอกนะคะแต่ว่าดอกไม้เขาสวยสดน่ารักนะคะ และนี่ก็ยังมีไม้มงคลอีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นคือต้นวาสนานั่นเองค่ะ ก็มีต้นแนะนำนะคะนั่นคือต้นพวงครามนะคะนำมาปลูกไว้ที่นี่เพื่อที่จะให้เธอเป็นพุ่มอยู่บนศาลเจ้าที่นี่เองค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ ดูแล้วนะคะนับแล้วเกิน8อย่างซะด้วยซ้ำไปนะคะก็คือเลข8เนี่ยคนจีนเขาถือว่าเป็นเลขที่ให้โชคนะคะดังนั้นใครจะปลูก9อย่าง8อย่างก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบค่ะ สงสัยเจ้าที่จะหิวน้ำซะละ ตกใจนึกว่าเจ้าที่มา มาจริงๆซะด้วยสิฮึ ค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับสำหรับใครที่ชอบจัดสวนจัดต้นไม้นะคะ ตามสไตล์ของเรานะคะง่ายๆนะคะหาต้นไม้ได้ตามที่บ้านนะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดหัวใจแล้วก็กดติดตามกันนะคะเพื่อที่จะได้นำคลิปดีๆนำเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ